สวัสดีครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับ วันนี้มียางถอดป้ายแดงนะครับ เป็นเบอร์ 22565 R16 นะครับ เป็นบริดจสโตน ดูราวิท R660A นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 47 ปี 22 นะครับ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ได้ทุกรุ่นนะครับผมที่เป็นขอบ 16 นะครับ สภาพใหม่ครับ สีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับผม สภาพใหม่ๆ ทุกเส้นถอดจากที่โชว์รูม วิ่งไม่เกิน 10 กิโลนะครับชุดนี้ สภาพใหม่มากๆบริดจสโตนนะครับ 2 2565 R16 นะครับ ดูราวิท R660A 4 เส้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทจัดส่งให้ฟรีครับ สนใจโทรสอบถาม 0846923892 ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3ครับ มาที่ร้านก็มีบริการใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับผม สนใจโทรมาสอบถามเลยครับ 0846923892 ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับผม